คลิปนี้ครับจะมาชวนคุยเรื่องของเหตุอันสมควรของประมาณการขาดเกินของภงด51เอ๊ะฟังแล้วงงใช่ไหมครับว่าพูดถึงเรื่องอะไรถ้างงนะฝากกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ตอนที่1ก่อนจะได้เข้าใจคลิปตอนที่แล้วเนี่ยพูดถึงหน้าจอนี้ไว้นะครับเรื่องของการประมาณการขาดเกินใครยังไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยขอให้กลับไปดูคลิปแรกก่อนนะครับพี่หนอมแปะลิงก์ไว้ให้แปะไว้ตรงนี้สิแปะไว้แล้วนะครับใครสนใจก็อย่าลืมกลับไปดูก่อนนะครับสำหรับคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้เลยแต่ถ้าเกิดใครดูเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะไปฟังต่อจากนี้ฝากกดติดตาม TAXBugnoms ไว้แล้วไปเริ่มกันเลยครับคลิปนี้อย่างที่บอกเนาะจะชวนทุกคนมาคุยต่อจากเรื่องของประมาณการขาดเกินที่เมื่อกี้เล่าไว้นะครับซึ่งในบริบทของการพูดถึงประมาณการขาดเกินเนี่ยมันจะมีคำนึงตามมาครับคำนั้นเนี่ยเรียกว่าเหตุอันสมควรนะครับซึ่งเนี่ยเป็นประเด็นที่เราจะลงลึกในคลิปนี้เลยนะครับต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะว่าอ้าวแล้วไอ้คำว่าเหตุอันสมควรเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับมันหมายถึงอะไรแบบไหนเรียกสมควรแบบไหนไม่สมควรเล่าแบบในมุมของการตีความกฎหมายเข้าใจก่อนละกันนะครับคำว่าเหตุอันสมควรเนี่ยก็คือถ้าต่อให้เราประมาณการขาดเกินไว้ตามที่กฎหมายกำหนดอย่างเช่นคราวที่แล้วที่บอกว่าขาดเกินไปกว่า25%ซึ่งถ้ามันเข้าเหตุอันสมควรก็คือแปลว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินเพิ่ม 20% ตามที่กฎหมายกำหนดเพราะถือว่ามันยอมรับได้นะครับดังนั้นเหตุอันสมควรเนี่ยพูดง่ายๆมันคือเหตุที่ทำให้ยอมรับได้แล้วก็ถ้ามันเข้าเงื่อนไขแบบนี้แปลว่าเราไม่จำเป็นต้องรับผิดเสียเงินเพิ่ม 20% นั่นเองซึ่งในคำว่าเหตุอันสมควรเนี่ยมันจะมีความหมายมากกว่านั้นนะครับเรามาว่ากันเรื่องนี้อย่างละเอียดเรื่องนี้นะครับถ้าจะพูดเนี่ยโดยการตีความของตัวเองเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับดังนั้นพี่หนอมก็เลยไปค้นหามานะครับมีเอกสารตัวหนึ่งที่อยากแนะนำให้ทุกคนดาวน์โหลดมาอ่านเพิ่มเติมด้วยนะครับหลังจากฟังจบก็คือตัวนี้เลยนะครับจากทางกรมสรรพากรชื่อว่าคู่มือพิจารณาเหตุอันสมควรและการคำนวณเงินเพิ่มตามมาตรา 67 ตรีแห่งประมวลรัษฎากรนะครับอันนี้เป็นตัวสำคัญมากๆนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดมาแล้วกันนะครับต้องบอกว่าข้อมูลในคู่มือนี้มันมีเยอะมากนะครับพี่หนอมเลยหยิบเฉพาะประเด็นสำคัญมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับที่มันน่าจะเพียงพอต่อการใช้งานในการประมาณการแล้วก็พิจารณาเรื่องของเหตุอันสมควรว่ามันเป็นยังไงก่อนอื่นเนี่ยอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับเหตุอันสมควรเนี่ยมันจะถูกแบ่งออกมาเป็น2กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าเหตุอันสมควรแบบอัตโนมัติละกันก็คือถ้าทำแบบนี้ถ้าเข้าเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหตุอันสมควรสรรพากรไม่สามารถมาประเมินเงินเพิ่มเราได้ถ้าเราปฏิบัติตามนี้นะครับอันนี้คือแบบแรกเรียกว่าแบบอัตโนมัติกับอีกแบบนึงครับคือเหตุอันสมควรที่ต้องมีการพิสูจน์ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆต้องมีการติดต่อส่งข้อมูลหรือว่าพิจารณาจากทางเจ้าหน้าที่สรรพากรอีกทีนึงว่าเขายอมรับไหมว่าเคสที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุอันสมควรจริงๆซึ่งถ้าเกิดเขายอมรับได้ตีความแล้วว่าเหมาะสมก็ไม่ต้องรับผิดเสียเงินเพิ่มดังนั้นมันก็เลยมี2ทางให้เราเลือกตอนนี้โดยทั่วไปบอกแบบนี้ก่อนนะครับสิ่งที่ควรจะเลือกจริงๆก็คือเลือกแบบแรกนะครับก็คือแบบอัตโนมัติซึ่งไอ้แบบอัตโนมัติแบบแรกเนี่ยนะครับมันมีแนวทางเขียนไว้นะครับใน ประกาศของกรมสรรพากรฉบับหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวดูประกาศนี้กันประกาศฉบับนี้เนี่ยเรียกว่าป50เจ้าป50เนี่ยเขาจะมีเขียนไว้เลยครับว่าเป็นแนวทางการพิจารณาเหตุอันสมควรกรณีแสดงประมาณการกำไรสุทธิขาดไปตามมาตรา65ตรีก็คืออย่างที่เล่ามาซึ่งเขาจะมีเงื่อนไขอยู่2ข้อ2ข้อที่ว่านี้เนี่ยเอาข้อแรกก่อนแล้วกันข้อแรกเนี่ยเขาใช้คำว่าประมาณการภาษีครึ่งปีไว้ไม่น้อยกว่าปีก่อนนะครับถ้าอ่านข้อกฎหมายเต็มๆเนี่ยเขาจะบอกว่ากรณีบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลได้จัดทำประมาณการกำไรสุทธิและยื่นแบบแสดงการเสียภาษีครึ่งปีไว้ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของภาษีเงินได้นิติบุคคลที่ได้ยื่นแบบแสดงการเสียภาษีในรอบระยะเวลาบัญชีที่แล้วนะครับหลายคนอ่านแล้วแบบเอ๊ะอะไรวะเนี่ยในคู่มือฉบับเมื่อกี้เขามีตัวอย่างมาให้นะครับว่าเขาพิจารณาอย่างไรนะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในคู่มือนี้เนี่ยเขาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาพูดถึงแนวทางปฏิบัติกรมสรรพากรที่มก 53/2560 นะครับลงวันที่22กุมภาพันธ์2560ข้อ3ซึ่งอันเนี้ยพี่หนอมหาต้นฉบับจริงๆไม่เจอนะแต่มีข้อความอยู่ละกันนะครับข้อความคล้ายกันกับป50เมื่อกี้แต่ว่าเอาง่ายนะครับสำหรับความเข้าใจเราดูตัวอย่างตามนี้ได้เลยเขาพิจารณาอย่างไรนะครับความหมายเขาพิจารณาแบบนี้ครับเริ่มจากปีแบบภงด50ปีที่แล้วก่อนนะครับตรงนี้นะครับคือแบบภงด50ปีที่แล้วนะครับสิ่งที่เขาจะพิจารณาก็คือในนี้เขาจะเห็นว่าฐานในการพิจารณาเท่ากับภาษีที่ชำระใช่ไหมครับซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่ามันมีตัวอักษร A B C D อยู่ฐานภาษีชำระของเขาเนี่ยไม่ใช่ยอดที่เราจ่ายให้สรรพากรตอนที่เรายื่นแบบภงด50แต่มันคือยอดนี้ครับมันคือยอดภาษีที่คำนวณได้แล้วหักออกด้วยภาษีที่ได้รับยกเว้นต่างๆตามที่กฎหมายเขากำหนดไว้นะครับตามพระราชกฤษฎีกาฉบับ18ฉบับ300นะครับอันนี้เป็นเรื่องของภาษีเงินได้ต่างประเทศนะครับแล้วก็มีการลดหย่อนในส่วนที่ไม่เกิน50ของอัตราปกติซึ่งจากตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะเอาตัวภาษีที่คำนวณได้นะครับก็คือตัว A เนี่ยนะครับหักออกด้วยนะครับตัวเลขที่อยู่ใน B C และ D นะครับ3ข้อนี้นะครับเหลือเท่าไหร่นี่คือภาษีที่ใช้ในการพิจารณาก็คือการจ่ายเต็มปีตัวเลขเป็นตัวนี้การจะพิจารณาว่าเข้าเหตุอันสมควรก็คือเอาตัวเลขนี้เนี่ยหารด้วย2หารด้วย2มาก็จะเท่ากับ 2,850,000นะครับจากตัวอย่างนี้6ล้านครับลบด้วย 300,000 เหลือ5ล้าน7 5ล้าน7หาร2คือ2,850,000อันนี้คือตัวเลขที่ใช้เป็นฐานในการพิจารณานั่นคือถ้าเกิดแบบภงด51เนี่ยเรามีการยื่นภาษีนะครับแล้วชำระไว้ไม่น้อยกว่า 2,850,000 อันนี้ถือว่าปลอดภัยซึ่งหลักตรงนี้เนี่ยเราก็จะย้อนกลับไปดูนะครับในแบบภงด51เนี่ยการพิจารณาไอตัวชำระนะครับก็จะต้องใช้หลักการเดียวกันกับหลักการของแบบภงด50ก็คือเอาภาษีที่คำนวณได้ครับหักออกด้วยภาษีที่ได้รับการลดหย่อนนี่นะครับข้อ2ไม่เกิน 50% 100,000 ก็คือเอา A ลบด้วย B 3ล้าน2ครับคือตัวที่คำนวณได้หักออกด้วย 100,000 จะเหลือ3ล้าน1ข้อสังเกตหนึ่งที่สำคัญแล้วกันนะครับในการใช้งานจริงเนี่ยพี่หนอมอยากจะบอกว่าจุดสำคัญจริงๆที่พิจารณาเรื่องนี้ได้โดยสำหรับคนทั่วไปอันดับแรกให้จำแบบนี้เลยก็ได้ครับว่ามันใช้ตัวเลขภาษีที่คำนวณได้เทียบกันง่ายๆเลยคือภาษีที่คำนวณได้ตรงนี้หาร2ถ้าเกิดเรามีการยื่นแบบภงด51ไม่น้อยกว่าแบบภงด 50 ภาษีที่คำนวณได้ของแบบภงด50หาร2แบบนี้น่าจะรอดปลอดภัยเข้าเหตุอันสมควรถามว่าทำไมพูดแบบนี้เมื่อกี้มันมีลบเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับต้องบอกว่าโดยทั่วไปสำหรับธุรกิจปกติทั่วไปเนี่ยเรามักจะมีแค่ตัวภาษีที่คำนวณได้หักด้วยภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายเท่านั้นโดยทั่วไปเนาะคือสำหรับธุรกิจทั่วไปเนี่ยมันจะมีแค่ช่องนี้นะฮะหักด้วยหน้าที่จ่ายตัวอื่นเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกดังนั้นเอาปลอดภัยไว้ก่อนคือเอาตัวเลขภาษีที่คำนวณได้หาร2เลยก็ได้ของแบบภงด50แล้วก็ไปยื่นแบบภงด51ไว้เท่านั้นโดยหลักการน่าจะปลอดภัยอีกประเด็นหนึ่งก็คือเพื่อให้เราจำไปเลยครับว่าภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายเนี่ยมันไม่ได้ถูกนำมาใช้แน่ๆมันไม่ได้ถูกนำมาใช้แน่ๆคือหลายคนเนี่ยเวลาได้ยินคำว่าภาษีที่ชำระไว้มักจะไปเข้าใจว่านี่ไงใช้อันนี้หรือเปล่า 700,000 ไม่ใช่นะครับใช้ตัวเลข 600,000นะครับตัวนี้นะตัว A เนี่ยคำนวณได้หักออกด้วยที่เหลือเมื่อกี้ซึ่งอย่างที่บอกไปเนาะโดยปกติทั่วไปเอาแบบเข้าใจง่ายตัวเลขในภงด50ตัวนี้เนี่ยหาร2ครับแล้วยื่นแบบภงด51เนี่ยไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของภงด50หาร2โดยปกติทั่วไปจะรอดจะปลอดภัยอันนี้วิธีการคิดแบบง่ายๆถ้าพี่หนอมสรุปให้แต่ว่าเกิดหลักการคิดจริงๆก็เป็นอย่างที่อธิบายไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้คือจุดสำคัญจุดหนึ่งที่หลายคนพลาดนะครับไปเข้าใจว่ามันคือภาษีชำระบรรทัดสุดท้ายเลยไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วมันคือภาษีที่คำนวณได้หักตัวอื่นๆแล้วก็จะไม่หักภาษีเงินได้ถูกหักหน้าที่จ่ายหลักการคิดตรงนี้ทั้งภงด50ภงด51จะไม่หักทั้งคู่นะครับจะไม่หักตัวนี้กันทั้งคู่ดังนั้นดูดีๆนะครับจำไว้หลักการที่พี่หนอมให้ไว้เนี่ยน่าจะเป็นหลักการที่ทำให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับจำคำนี้ก็ได้ฮะใช้หลักคำว่าภาษีที่คำนวณได้คิดว่าถ้าใช้หลักการนี้ปลอดภัยทุกคนนะครับอันนี้อาจจะเป็นเคล็ดลับที่พี่หนอมใช้เองแล้วกันค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกไม่ค่อยกลัวปัญหากับสรรพากรในภายหลังนะครับอันนี้คือแบบแรกนะครับซึ่งถ้าเกิดเรากลับไปดูป50เมื่อกี้เราพูดถึงข้อนี้ข้อเดียวนะครับพอ50เนี่ยมีอีกข้อหนึ่งนะครับเขียนเต็มไว้เลยนะครับจริงๆป50ที่ว่าเนี่ยข้อ2มันเพิ่งเพิ่มขึ้นมาโดยการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับมีคำสั่งในปี58ครับเรียกว่าป152/2558พูดถึงเรื่องนี้นะครับเขาใช้คำว่ากรณีบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลได้จัดทำประมาณการกำไรสุทธิซึ่งได้จากกิจการหรือเนื่องจากกิจการต่างๆเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่ากำไรสุทธิที่ได้ยื่นแบบในรอบปีที่แล้วตัวเนี้ยโฟกัสง่ายๆเลยคือเขาจะดูกำไรแล้วเขาเพิ่มคำนี้เข้าไปครับคือแต่ได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเนี่ยครึ่งปีไว้น้อยกว่ากึ่งหนึ่งก็คือใช้หลักการข้อ1เมื่อกี้ถ้าเสียไว้น้อยกว่าแต่กำไรไม่น้อยกว่าถือว่าใช้ได้เป็นเหตุผ่อนปลนเพิ่มเติมนะครับแต่ว่ามันมีคำนี้ห้อยท้ายมานิดนึงที่น่าสนใจครับคือเนื่องจากได้รับยกเว้นหรือลดอัตราภาษีหลายคนฟังถึงตรงนี้ก็น่าจะได้คำตอบเหมือนที่เมื่อกี้พี่น้องพูดเลยก็คือเฮ้ยงงว่ะอะไรวะนะครับมาดูกันตรงนี้ต่อดีกว่านะครับมาดูเรื่องของตัวอย่างในคู่มือน่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับตัวคู่มือนี้ก็พูดเรื่องนี้นะครับอิงจากข้อ 3.2 เนี่ยก็คือข้อ 3.2 จากมก 53/2560 นะครับแต่ว่าหลักการคล้ายกันนะเขาเขียนเหมือนกันหลักการที่ว่านี้เป็นยังไงนะครับเวลาเขาดูแบบนี้อ่ะให้กลับมาดูที่แบบภงด50 ก่อนนะครับแบบภงด50เนี่ยนะครับฐานที่เขาพิจารณาจริงนะครับเขาใช้ฐานนี้ครับคือกำไรสุทธิกำไร 30 ล้าน ดังนั้นการยื่นของปีนี้การคำนวณภาษีของภงด51ในปีถัดมาเนี่ยต้องประมาณการกำไรสุทธิไม่น้อยกว่า30 ล้านคำว่าประมาณการที่ว่านี้เนี่ยเราใช้คำว่าประมาณการจากเต็มปีก่อนนะครับตัวแรกเลยบรรทัดแรกเลยนะครับประมาณการกำไรทั้งปีก่อนซึ่งปีที่แล้วเนี่ยกำไรจริงมันคือ30 ล้านเนาะถูกไหมปีนี้เลยประมาณการเป็น32 ล้านซึ่งมากกว่าปีที่แล้วอันเนี้ยก็ถือว่าเข้าเหตุอันสมควรข้อ2เมื่อกี้ก็คืออัตโนมัติเลยเพราะว่ามันมีการประมาณการกำไรไว้ไม่น้อยกว่ากำไรปีที่แล้วแต่จุดหนึ่งที่ประมาณการแบบนี้ใช้ได้เนี่ยอยากให้สังเกตเรื่องของภาษีนิดหนึ่งภาษีที่ได้เนี่ยนะครับถ้าดูบรรทัดตรงนี้นะครับฐานภาษีที่พิจารณาหรือภาษีที่ชำระเนี่ยจะเห็นว่าอันเนี้ยปีที่แล้วมี5ล้าน7ภงด50เนี่ยได้ตัวเลข5ล้าน7แล้วเขาหาร2ออกมาครับเหลือ2,850,000เนาะเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับก็คือตัวเดิมแต่ภงด51เนี่ยนะครับได้ภาษีชำระนะครับคือ1.5 ล้านซึ่งไม่ถึงถูกไหมไม่ถึง2,850,000ดังนั้นอันนี้ถือว่าในมุมข้อยกเว้นข้อแรกของเมื่อกี้เนี่ยไม่เข้าเงื่อนไขเนาะแต่ไปเข้าเงื่อนไขอะไรเข้าเงื่อนไขข้อ2ที่ว่าก็คือกำไรนะครับแต่คำหนึ่งที่เมื่อกี้พี่หนอมเน้นย้ำจำได้ไหมเอ่ยนั่นคือคำนี้ครับคือคำว่าเนื่องจากได้รับยกเว้นหรือลดอัตราภาษีหลักเกณฑ์นี้เนี่ยจะใช้ได้นะครับถ้าดูในตัวอย่างของคู่มือเนี่ยเขาใช้หลักเกณฑ์นี้ได้เพราะปีนะครับปีถัดมาที่ยื่นแบบภงด51เนี่ยภาษีที่คำนวณได้เนี่ยมันถูกลดครับกำไรนะฮะ16 ล้านถูกไหมครับกำไรครึ่งปีนะ16 ล้านแต่อัตราภาษีที่คำนวณได้เนี่ยเขาได้รับการลดอัตราภาษีเหลือ10%ครับคือปีถัดมาเนี่ยได้รับการลดอัตราภาษีลงจากเดิมที่ปีที่แล้วเนี่ยเสียในกรณีทั่วไปเห็นไหมครับก็คือเสียในอัตรา 20% กลับมาได้ลดนะครับอัตราภาษีเหลือแค่10%ก็คือ 10% เท่านั้นดังนั้นภาษีที่เป็น 10% ของกำไรตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ใช้สิทธิประมาณการในมุมของภาษีที่บอกว่าเกินครึ่งหนึ่งของปีที่แล้วไม่ได้เขาก็เลยผ่อนปลนให้ว่างั้นใช้เรื่องนี้ได้เนอะก็คือใช้ตัวกำไรแทนได้นะครับกำไรจริงของปีที่แล้ว30 ล้านนะครับปีนี้ประมาณการไว้ไม่ต่ำกว่าก็ถือว่าเป็นการเข้าเงื่อนไขเหตุอันสมควรตามป.50 แล้วก็แนวทางตามมก 53/2560 ของกรมสรรพากรนะครับก็ถือว่าเข้าเหตุอันสมควรได้แต่เน้นคำนี้เนาะก็คือเนื่องจากได้รับยกเว้นหรือลดอัตราภาษีนะครับคำนี้สำคัญมากนี่คือ2จุดที่เป็นเหตุอันสมควรแบบอัตโนมัติจุดที่หลายคนถามมาในคลิปที่แล้วแล้วก็เป็นประเด็นบ่อยๆนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันมีคำที่เน้นอยู่2คำนะก็คือภาษีกับกำไรนะครับถ้าพูดถึงแนวคิดก่อนคือแนวหลักการคิดเนี่ยเนื่องจากภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยมันคำนวณจากกำไรอยู่แล้วนะครับแล้วก็การเข้าเหตุอันสมควรเนี่ยมันก็ดูเรื่องของตัวภาษีที่ชำระในปีที่แล้วเทียบกับปีนี้แล้วก็กำไรนะครับที่ประมาณการไว้ถูกไหมดังนั้นหลายคนจะสงสัยครับว่าแล้วถ้าปีที่แล้วมันขาดทุนขึ้นมาล่ะจะเป็นยังไงนะครับถ้าปีที่แล้วขาดทุนแล้วไม่ต้องเสียภาษีก็คือแบบภงด50ปีที่แล้วมันขาดทุนไม่มีภาษีต้องชำระถือว่าอะไรนะครับโดยหลักการของเหตุอันสมควรเนี่ยจะถือว่าไม่เข้าข่ายนั่นแปลว่าถ้าปีที่แล้วคุณขาดทุนนะครับแนวทางการตีความเรื่องนี้จะตีความอย่างเคร่งครัดครับว่าคำว่าไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของภาษีเงินได้สิ้นรอบระยะเวลาบัญชีเนี่ยก็แปลว่าต้องมีภาษีชำระเมื่อไม่มีภาษีชำระไม่มีภาษีที่คำนวณได้ก็แปลว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้เพราะมันก็จะไม่เข้าเหตุอันสมควรอันนี้คือตีความแบบตรงไปตรงมาเคร่งครัด มากๆใครขาดทุนปีที่แล้วใช้หลักการเหตุอันสมควรแบบอัตโนมัตินี้ไม่ได้ดังนั้นจุดที่ต้องระวังของธุรกิจที่ขาดทุนในปีก่อนก็คือต้องประมาณการยื่นแบบภงด51เนี่ยประมาณการกำไรไม่ให้ขาดเกินกว่า25%อันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังมากๆนะครับซึ่งอาจจะมีวิธีการจัดการได้ง่ายกว่านี้แต่ว่าไว้เล่าต่อในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอเน้นเรื่องของเหตุอันสมควรไปก่อนทีนี้มาดูกันต่อนะครับอีกอันนึงที่เป็นจุดสำคัญแล้วกันนะครับที่นอกจากป50แล้วนะครับในคู่มือของกรมสรรพากรเนี่ยนะครับเขามีแนวทางตามมก 53/2560 พูดเรื่องนี้นะครับดูตรงนี้เลยนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นการยื่นเพิ่มเติมนะครับเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อพ้นกำหนดเวลาการยื่นแบบภงด50แล้วบริษัทห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลเนี่ยยื่นแบบเพิ่มเติมพอการยื่นแบบเพิ่มเติมนะมันมีผลทำให้ประมาณการกำไรสุทธิขาดเกินไปกว่า125เนี่ยอันเนี้ยเขายกเว้นให้ซึ่งหลักการการคำนวณประมาณการขาดเกินเนี่ยเขาจะยึดตามแบบภงด50ฉบับล่าสุดนะครับแต่ว่าเป็นฉบับล่าสุดที่เป็นการยื่นตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นถ้าหลังจากนั้นเนี่ยคุณมีการแก้ไขปรับปรุงแล้วมีการยื่นเพิ่มเติมและการยื่นเพิ่มเติมนั้นเนี่ยปรากฏว่าทำให้ภงด51เนี่ยมันประมาณการกำไรขาดเกินไว้ก็ยังเข้าเหตุอันสมควรอยู่ดีนะครับอันนี้คืออีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่เกิดขึ้นได้เคสนี้เนี่ยโดยในทางปฏิบัติจริงๆอาจจะเกิดกับคนที่ถูกสรรพากรตรวจนะครับอย่างเช่นบริษัทเนี้ยโดนสรรพากรตรวจแล้วปรากฏว่าตรวจแล้วเจอข้อผิดพลาดทำให้ต้องยื่นแบบภงด50เพิ่มเติมเพื่อแก้ไขและอาจจะมีกำไรมากขึ้นเนาะสรรพากรปรับปรุงอะไรแบบนี้เนี่ยและถ้าเจอแบบนี้ขึ้นมาแล้วมันมีผลทำให้ภงด51ประมาณการกำไรขาดเกินเนี่ยในแนวทางของมก53นะครับเขาเขียนว่าข้อ 3.4 เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการยกเว้นเรื่องนี้ให้ก็ถือว่าเป็นเหตุอันสมควรอยู่ดีดังนั้นถ้าเป็นใครที่ถูกสรรพากรประเมินให้ยื่นเพิ่มเติมของแบบภงด50แล้วมีผลให้ภงด51ประมาณการกำไรขาดเกินไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุอันสมควรไม่ต้องไปยื่นหรือไปโดนเงินเพิ่มนะครับอันนี้ฝากจำไว้ให้ดีเลยนะครับเป็นแนวทางที่สรรพากรเขาให้ไว้นะก็เอามาใช้จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มฟรีๆนะครับทีนี้จบในฝั่งของอัตโนมัติไปแล้วนะครับมันมีเหตุอันสมควรแบบที่2นะครับที่เกี่ยวข้องกับหลายคนที่รู้สึกเหมือนกันก็คือไอ้เมื่อกี้ที่เราคุยกันมาเนี่ยหลายคนก็อาจจะ feedback ว่าแบบเฮ้ยพี่หนอมไม่ได้อยากยื่นแบบนี้อ่ะคือมันดูเสียภาษีเกินกว่าจำเป็นเนอะแล้วก็ประกอบธุรกิจเนี่ยมันควรจะยึดตามข้อมูลจริงไม่ใช่เหรอนะครับซึ่งคำตอบก็คือใช่ฮะเข้าใจถูกต้องแล้วครับเพียงแต่ว่าแนวทางที่พี่หนอมจะเล่านะครับมันเป็นแนวทางที่สรรพากรเขาบอกว่าเขายอมรับได้ถ้าเหตุอันสมควรที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเป็นไปตามแนวทางแบบนี้แต่ว่าต้องมีการพิสูจน์ต้องมีการตรวจสอบอันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่ต้องทำสำหรับคนที่มีปัญหาบอกว่าไม่อยากจะต้องมาจัดการแบบอัตโนมัติไม่อยากจะนำส่งภาษีไว้เยอะอยากดูตามข้อเท็จจริงมากกว่าไม่อยากอะไรแบบนี้ก็อาจจะใช้วิธีนี้ได้นะครับเขาก็มีแนวทางให้อยู่เหมือนกันนะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะเขาจะพูดถึงเรื่องนี้ครับเขาบอกว่านี่เลยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง6เดือนของรอบระยะเวลาบัญชีเนาะที่ไม่สามารถควบคุมได้นะครับมีอะไรบ้าง 1 เริ่มมีรายได้นะครับ6เดือนแรกไม่มีเลยนะครับแต่ว่าอยู่ๆเพิ่งเริ่มมีรายได้ในช่วง6เดือนหลังแบบจริงจังทั้งนี้คำว่ารายได้ประกอบกิจการไม่รวมรายได้เนื่องจากกิจการก็คือหมายว่าเป็นรายได้จากการ ทำธุรกิจจริงๆถ้ามันอยู่ๆมันสูงขึ้นมาแบบไม่ทันคาดคิดในช่วงครึ่งปีหลังพอจะยอมรับได้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ต่ำลงนะครับดอกเบี้ยลดลงกำไรเพิ่มขึ้นมีสิทธิ์นะครับผันผวนเนาะส่งออกเนาะสินค้าต่างๆเนี่ยของฝั่งที่เป็นส่งออกเนี่ยเขาอาจจะมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นหรือความผันผวนเกิดขึ้นรวมถึง season ด้วยเขาก็จะแบบว่าช่วงปลายปีอยู่ๆขายดีขึ้นมาผิดปกติก็พอจะยอมรับได้นะครับเรื่องพวกนี้ถ้ามันพิสูจน์ได้ว่าไม่สามารถคาดการณ์ได้เนี่ยก็ใช้หลักพวกนี้ได้อีกเรื่องคือเรื่องของกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนครับมันมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วหรือเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองเศรษฐกิจพอมันผันผวนต่างๆแล้วมันทำให้เกิดกำไรมากขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวแบบนี้ก็เข้าเหตุอันสมควรได้นะครับคือพูดง่ายๆคือ factor หรือปัจจัยพวกนี้เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นโดยฉับพลันโดยปกติสรรพากรจะเข้ามาขอข้อมูลตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็ต้องนำส่งให้กับสรรพากรเขาพิจารณาว่าถ้าถอดปัจจัยพวกนี้ไปแล้วเนี่ยประมาณการมันไม่ได้ขาดเกินถ้าพิสูจน์แบบนั้นได้ก็ถือว่าเป็นเหตุอันสมควรที่สามารถยอมรับได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นอีกแบบนึงแต่อย่างที่บอกเป็นแบบที่สรรพากรเขาอาจจะเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ต้องมีการติดต่อจัดการกับสรรพากรซึ่งอาจจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้ก็ต้องพิสูจน์กันไปอีกเรื่องก็คือเรื่องของเกิดขึ้นนะฮะหลังจากพ้นประมาณการยื่นแบบภงด51แล้วนะครับแบบเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับเช่นมีกำไรจากการขายทรัพย์สินที่เกิดในการประกอบกิจการแล้วมันเลยจากการยื่นแบบภงด51ไปแล้วแบบนี้มันทำอะไรไม่ทันแล้วแหละก็ถือว่าเอ้ยพอจะเป็นเหตุอันสมควรได้นะครับหรือมีข้อเท็จจริงอื่นๆครับที่เกิดขึ้นนะครับในช่วง6เดือนหลังจากการพ้นกำหนดระยะเวลาการยื่นแล้วแบบนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางในการพิจารณาของทางเจ้าหน้าที่สรรพากรได้เหมือนกันนะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันนะที่จะเอามาเป็นหลักการในการตัดสินใจซึ่งเขามีบอกไว้นะว่าเป็นตัวอย่างแบบไหนอันนี้พี่หนอมแนะนำให้ไปดูเพิ่มเติมแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจว่าเคสไหนเข้าเคสไหนไม่เข้าลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับโอเคมาถึงตรงนี้ครับหลายคนน่าจะเข้าใจเรื่องของเหตุอันสมควรมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับก็จริงๆอย่างที่บอกเนาะมันยังไม่หมดแค่นี้ครับมันน่าจะต้องมีตอนต่อไปนะครับก็คือสำหรับคนที่เจอปัญหาไปแล้วเนาะแบบอุ้ยมันไม่เข้าเหตุอันสมควรแล้วต้องไปยื่นเพิ่มเติมจะต้องทำยังไงคำนวณแบบไหนมีวิธีการจัดการยังไงบ้างเนี่ยอันนี้พี่หนอมติดไว้ก่อนเดี๋ยวไปเล่าต่อนะในตอนต่อไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อเกิดปัญหาแล้วจะทำยังไงให้เสียเงินเพิ่มน้อยที่สุดเดี๋ยวอันนี้ขอติดไว้เล่าในคลิปหน้าแล้วกันนะครับแล้วก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะจะทำให้เข้าใจเรื่องของเหตุอันสมควรมากขึ้นนะครับสองแบบอย่างที่ว่ามาเหตุอัตโนมัตินะฮะจัดการแล้วเนี่ยสรรพากรไม่มายุ่งกับอีกอันนึงคือเหตุแบบสู้กันหน่อยพิสูจน์กันหน่อยนะครับถ้ามันเกิดขึ้นจริงก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับก็ลองพิจารณาเรื่องพวกนี้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเข้าเงื่อนไขแบบไหนอย่างไรเลือกให้เหมาะสมกับธุรกิจของเรานะครับน่าจะดีที่สุดสุดท้ายหลักการที่สำคัญก็คือเข้าใจหลักการที่ดีนะครับในการยื่นแบบภงด51วางแผนการใช้เหตุอันสมควรอย่างถูกต้องแล้วก็เลือกวิธีที่เหมาะกับเราแล้วกันนะครับใครชอบแบบไหนใครอยากเลือกแบบอัตโนมัติวางแผนไว้เลยไม่ต้องมีปัญหาหรืออยากจะพิสูจน์ตามข้อเท็จจริงก็เลือกให้เหมาะกับเรานะครับชอบแบบไหนไปแบบนั้นสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนบริหารภาษีได้อย่างสบายใจนะครับจัดการได้ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม 20% อย่างที่กฎหมายกำหนดละกันนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม TAXBugnoms ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ